เอดามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเอดาสตอรี่ ในช่วง หนูทดลอง จะมาทดลอง
หัวข้อในการทดลองวันนี้คือ
น้ำแข็งมหัศจรรย์ เราจะทำให้น้ำแข็งลอยอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์ในรางนี้ก็คือน้ำแข็งนะคะ แล้วก็น้ำมันค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ตัวทดลองค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ เริ่มจาก เอาลงมาตั้งไว้เทน้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นเทน้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันจะหมดแล้วค่ะ เทน้ำกับน้ำมันให้เข้ากันค่ะ น้ำน้ำมันมันอยู่ข้างบน น้ำเปล่ามันอยู่ข้างล่าง
ต่อไปทำอะไรคะ
เทน้ำแข็ง
ลองใส่กี่ก้อนก่อน
อืม เอ้ย <laughs> มันไม่ลงมา
มันอยู่ลอย
มันลงมานิดเดียว คราวนี้เอาก้อนเล็กนะคะ
ว้า
ไม่เจอ
วไม่จมอีกแล้ว
ทำไมมันแย่จัง เราจะมีน้ำเพิ่มอยู่ในถ้วยน้ำแข็งด้วยนะคะทุกคนนี่
ที่น้ำแข็งไม่จมนะคะ เพราะว่าในโถนี้มีมีของอยู่สามอย่างคือน้ำมันน้ำแข็งแล้วก็น้ำใช่ไหมคะสามอย่างนี้มีความหนาแน่นไม่เท่ากัน น้ำมีความหนาแน่นมากที่สุดรองลงมาก็คือน้ำแข็งแล้วก็เป็นน้ำมัน น้ำแข็งมันก็เลยลอยน้ำแต่ มันจมน้ำมันมันก็เลยทำให้น้ำแข็งลอยอยู่ตรงกลางระหว่างน้ำกับน้ำมันนั่นเอง
นี่ สงสัยเอาแก้วใหญ่ เทน้ำเพิ่ม ของเล่นเอดาเองค่ะ
วันนี้เราจะทดลองอะไรคะ
ออบีดค่ะ
อ่าลองเทออบีลงไปดูซิว่าออบีมันจะเป็นยังไง
บางอันมันก็อยู่ข้างล่างบางอันมันก็อยู่ข้างบนน่ะ เพื่อนๆไปทดลองทำตามไม่ได้ได้นะคะ ได้ผลยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ดาด้วยนะคะ บ๊ายบาย เอดามาแล้วค่ะ